ไม่โอเคอ้าวถึงแล้วนี่ไง
มันเป็น Unseen Thailand นะคะ
ถ่ายรูปวิวมาเผื่อด้วย โอ้ยลูกส่งหัวใจว่ะ
คุณผู้ชมเป็นนักมัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์
ใช่เปิดช่องนี้
เพิ่งจะได้เปิด
Geeny Channel
นี่หรือ ที่บอกสวยที่สุด
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป
อ๋อ ไปทางไหนเนี่ย ซ้ายหรือขวา
นี่หรือเปล่าเนี่ย นี่ไง ระยะทาง 120 เมตร
เราขึ้นไป โอ้ลอยขึ้นไปไม่ได้เหรอ
โอ้โห
โอ้
แค่ชกนี่อันตราย
ขอลอยอยู่ตรงนี้ได้ไหม เราจะขึ้นนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดทางสายค่ะ อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง นะคะ เราต้องเดินขึ้นไปอีก 120 เมตรนะคะ ถึงจะถึงจุด ชมวิวของที่นี่นะคะ
ข้างทางเลยพี่
จริงๆก็เดินไม่ไกลมากนะคะ เพราะว่าทั้งสองข้างทางเนี่ยก็จะมีมุมนะคะที่มีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ แล้วก็เราสามารถถ่ายรูปแล้วก็เดินมาตามทางได้นะคะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
เราต้องใส่ชุดไทยมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องใส่ชุดผ้าไหมแม่ไปยืนก่อนเลยใส่ชุดไทย
ว้าว สวย
ไม่ขึ้นบันไดได้ไหม
ต้องเดินอ้อมตรงนู้นนะคะ
ของจริงสวยมากๆเลยค่ะ คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมานะคะ 120 เมตรค่ะ วัดทางสายเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ทำบุญแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ในด้านสถาปัตยกรรม จิตรกรรม ประติมากรรม ทางเข้าเมื่อกี้นะคะ ที่เราเจอตรงด้านหน้าค่ะ ที่เป็นพระพุทธรูปปั้นขนาดใหญ่ชื่อว่าพระพุทธกิติสิริชัยนะคะ หลังจากเราเดินขึ้นมา 120 เมตรนะคะ เราก็จะมาเจอพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะคะ ซึ่งเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามวิจิตรการตาค่ะ แล้วถัดมานะคะ ด้านในนะคะ ซึ่งไม่ได้ถ่ายรูปมาจะเป็นพระตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ข้างในก็จะมีพระให้เราสักการะไหว้แล้วก็มีการทำบุญด้วยค่ะ ถัดไปนะคะจะมีบันไดนะคะขึ้นไปอีกชั้นนะคะ เพื่อที่เราได้ไปดูจุดชมวิวค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็กว้างขวางมากเลย เรายังสามารถเห็นชายหาดบ้านกูดได้อีกด้วยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีมุมให้เราถ่ายรูปได้หลายมุมเลยค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามธรรมชาติมากเลยค่ะ ถ้าใครนะคะได้มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ทำบุญสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็น Unseen Thailand อีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำค่ะ มาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนะคะ สนับสนุนการท่องเที่ยวไทยค่ะ และนี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ พอเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเจอปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดด้วยค่ะ ประเทศไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะเลยนะคะ ที่รอให้เราไปสัมผัส ถ้าใครมีสถานที่ไหนที่น่าสนใจนะคะ ก็แนะนำคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ